สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราขอเสนอเมนูแกงเนื้อสับปะรดเนื้อนุ่มๆค่ะ ใครที่อยากได้สูตรเนื้อนุ่มๆ ไม่ว่าจะเป็นแกงเนื้อหรือว่าหมักเนื้อให้นุ่มนะคะ เดี๋ยวรอดูวิธีทำในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ มาเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องนำสับปะรดไปปอกก่อนค่ะ สับปะรดเนี่ยเราก็เลือกลูกที่สีเขียวๆ เปลือกสีเขียวๆหน่อยนะ อย่าให้เขาสุกมากค่ะในส่วนของเนื้อวันนี้ใช้เป็นเนื้อชายโครงค่ะ เนื้อชายโครงที่หลายๆท่านหลายๆคนคิดว่าเหนียวเนี่ย เอามาทำยังไงให้มันนุ่ม เรามีคำตอบในคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องหั่นเนื้อค่ะ ให้เรียบร้อยนะคะ ชิ้นก็ไม่ต้องใหญ่มากค่ะ เนื้อชายโครงเนี่ยเป็นที่ล่ำลือกันอยู่แล้วว่ามันเหนียวเนาะ โลนึงเนี่ยไม่แพง เมื่อวานอะแค่เลยไปเดินห้างมาค่ะ ไปเจอโลละเก้าสิบกว่าบาทได้นะคะ ก็เลยซื้อมาทำแกงเนื้อค่ะ เขาบอกว่าตุ๋นก็อร่อยนะคะ สำหรับเนื้อชายโครงเนาะ ปอกสับปะรดค่ะเพื่อนๆ ทำการปอกแล้วก็หั่นชิ้นให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้จ้า ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวเราก็สวมถุงมือค่ะ แล้วก็บีบนี่ สวมถุงมือด้วยนะคะ ก่อนที่จะบีบเพราะว่าเดี๋ยวน้ำสับปะรดมันกัดมือเอานะ มันจะคันลุบๆๆๆนะคะ เวลาเขากัดมือเนาะ เนี่ยเราก็บีบให้น้ำเขาออกได้เลยนะคะ น้ำที่เขาออกเนี่ยเราไม่ต้องทิ้งเนาะ จากนั้นค่ะเราก็นำน้ำสับปะรดเนี่ยใส่ลงไปในเนื้อของเราได้เลยค่ะ เราจะทำการหมักเนื้อกับน้ำสับปะรด บางคนก็ทราบแล้วบางคนก็ยังไม่ทราบนะคะ ว่าสับปะรดเนี่ยเขาช่วยทำให้ของเหนียวๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นหมูเป็นไก่เนี่ยทำให้เปื่อยนุ่มได้ง่ายมากๆเลยน้ำสับปะรดนะ เขามีสรรพคุณช่วยย่อยโปรตีนในเนื้อค่ะ หมักไว้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะในระหว่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมตั้งหม้อแกงกันเลย ก็ใส่กะทิลงไป เราใช้เป็นกะทิกล่องเนาะ นี่ก็จะเป็นพริกแกงเผ็ดค่ะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปผัดกับกะทิให้หอมได้เลยนะคะนี่ค่ะ พอเขาเดือดแล้ว เราก็นำเนื้อที่เราหมักไว้เนี่ย เอามาใส่ได้เลยค่ะ เราไม่ต้องล้างน้ำสับปะรดออกนะ เพราะว่าเราแกงกับสับปะรดเนาะ แต่ถ้าหากว่าใครจะหมักเป็นพวกเนื้อนุ่ม เอาไปปิ้ง เอาไปย่างเนี่ย เราก็ล้างเอาน้ำสับปะรดออกก่อนนะคะ ถ้าไม่ชอบกลิ่นสับปะรดเนาะ หลังจากที่เราใส่เนื้อลงไปเนี่ยเราก็รอให้เขาเดือดพล่านแบบนี้ค่ะ พอเขาเดือดเนี่ยก็นี่ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เนื้อสับปะรดลงไปค่ะ บอกเลยว่าพอถึงขั้นตอนนี้เนื้อมีความนุ่มแล้วนะคะเพื่อนๆไม่ต้องต้มหรือว่าเคี่ยวต่อเนาะ ในส่วนของความเปรี้ยวของสับปะรดเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ปรุงรสชาติเนาะ เวลาเลือกสับปะรดก็นั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกไปแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ อย่าเลือกที่มันเขียวจัดหรือว่าเปรี้ยวจัดค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่ กะทิที่เหลือนะคะ เพิ่มค่ะ เป็นกะทิกล่องใหญ่นะคะ มันเหลือแค่ไหนก็ใส่เพิ่ม แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยค่ะ กะทิของเราจะได้ไม่มันเกิน จะได้ไม่เลี่ยนนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็ปรุงรสชาติได้เลย ปรุงรสชาติก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ตามด้วยเกลือนะคะ เรายังไม่ใส่น้ำปลานะ ใส่เกลือลงไปก่อน เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดเนี่ยค่ะ เราก็ค่อยชิมรสชาติ ถ้ามันขาดเค็มเราก็ใส่น้ำปลาเพิ่มไปได้นิดหน่อยจ้า ส่วนความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามชอบนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ใบมะกรูดเนี่ยวางไว้ข้างนอกหลายวันจนมันแห้งแล้วนะคะ แล้วก็ใส่พริกแดงจินดาหั่นค่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คนให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยค่ะ แกงเนื้อสับปะรด น่าทานไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็ลองทำกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอน ทำขายเป็นข้าวแกงก็ได้เลยนะคะ เมนูนี้ รับรองว่าอร่อยขายดีแน่นอนจ้า ค่ะ ก็ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ